ก็ขอสวัสดีชาว Morning Moon Village ทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม TP Money กันอีกแล้วนะครับผมก็ลงคลิปช้านิดหน่อยนะครับผมพอดีติดธุระนิดนึงนะครับผมวันนี้ก็ถึง map สุดท้ายของเราแล้วนะครับผมก็คือ map หินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ map ของเห็ดเนาะซึ่งของที่ผมเตรียมเข้าไปนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเพราะว่า map หินเนี่ยนานๆทีนะเราจะเจอ copper ที่ซึ่งเป็นการเจอ copper ที่ น้อยมากนะครับผมเลยจะไม่ค่อยๆเอาเซตหินเข้าไปนะแต่สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มหินเยอะๆนะครับผมก็สามารถเอาเซตหินเข้ามาตีในนี้ได้นะผมได้หินเยอะมากเลยนะฮะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีข่าวดีนี่ครับผมที่บอกว่าสรรพากรจะไม่เก็บแล้วนะครับผมภาษี 15% ของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมทำให้เหรียญของ Bitkub เนี่ยเด้งขึ้นไปนะครับผมถือได้ว่าเยอะพอสมควรนะผมแล้วรวมถึงเหรียญของ LUMI ของเราด้วยนะครับก็เด้งขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมที่จะทำให้เกม Morning Moon แล้วก็ Bitkub ของเราเนี่ย ไปได้ไกลกว่านี้อีกนะครับผมก็สำหรับสายฟรีนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ให้ก่อนนะครับสายฟรี <laughs> ไม่ฟรีก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางในการเล่นเนาะหรือก็สำหรับใครที่ต้องการถามเรื่องอื่นๆนะผมก็สามารถถามมาได้เลยนะครับจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับผม สำหรับผมนะเวลาเข้ามาในแบบนี้นะผมจะเดินออกมาตรงนี้ก่อนเลย ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ทำอะไรมาเลยนะเพราะผมไม่ค่อยชอบเสี่ยงดวงนะครับผมจะมาตรงนี้มันอาจจะมี copper drop 1ก้อนนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็เดินมาทางนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะผมจะเจอผลไม้หรือไม่ก็ copper drop อีก1ก้อนก้อนเล็กๆทำก้อนเล็กแบบเนี้ยมันจะมี copper ก้อนเล็กๆ drop อยู่นะหรือไม่ก็เป็นผลไม้นะครับผม มันก็จะเดินเข้ามา ทางนี้เลยนะครับผม ก็จะมี copper drop ตามเกลื่อนเลยฮะ ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายนะครับผมจะเจอ copper หรือเปล่านะครับผม โอเคครับเราเดินมาเรื่อยๆยังไม่เจอสักก้อนเลยนะฮะสำหรับใครเนี่ยผมสำหรับใครอยากฟาร์มหินนะผมก็สามารถใส่แหวนหินเข้ามานะครับผม2อันแล้วก็ค้อน1อันนะผมก็จะตีหินแค่3ทีนะครับผม แค่นี้ก็จะแตกแล้วนะครับผมหรือไม่ก็แหวนหิน2อันเลยแค่นี้ก็น่าจะได้นะครับผมต้องจะไม่ผิดนะ แค่แหวนหิน2อันก็สามารถตี copper ตีหินอย่างเงี้ย แค่3ทีแตกแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีผลไม้ drop นะครับผมแล้วก็ copper จะ drop แถวนี้ด้วยนะ ตรงนี้นะผมก้อนนี้เลยเราจะมาแทนก้อนนี้นะผมแล้วก็ ก้อนตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับผม ตามสองฟากฝั่งตรงนี้นะครับผม สำหรับใครที่ฟาร์มหินเสร็จแล้วนะผมสำหรับใครที่ ทำเสร็จแล้ว ก็สามารถเข้ามาตรงนี้นะผมก็จะมี copper drop เหมือนกันครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมซึ่งผมรอบนี้ไม่เจอ copper เลยสักก้อนนะผมก็เลยจะ ตะลุยป่าเห็ดให้ดูนะครับผม ซึ่งป่าเห็ดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีรองเท้าก็สามารถตะลุยได้นะครับผมมีแค่ energy ก็พอแล้วนะครับผมเนี่ยเราเข้ามาตรงนี้นะครับผมเราก็ตัด ไปเลย พยายามนะพยายามอย่าตีต้นนี้ ต้นนี้คือมันจะติดพิษ16 ทีมั้ง แต่อันนี้ติดพิษแค่5ทีถ้าจำไม่ผิดนะลองตีให้ดู2ทีแต่ ติดพิษแค่5ทีเห็นไหม มันโอกาสมันดีกว่านะผมเพราะว่าติดพิษเนี่ยมันจะทำให้เราใช้พลังงาน energy เพิ่มขึ้นมานะครับ เยอะพอสมควรนะครับผม โอเคพอเราเข้ามาเสร็จเราก็จะตีแค่ต้นแดงๆนะพยายามตีแค่ต้นแดงๆพอนะครับผม ต้นม่วงนี่เป็นไปได้อย่าตีเลยนะครับผม หาทางสั้นที่สุดนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็วิ่งออกมาผมวิ่งทางซ้ายมาก่อนเลยนะครับ นี่ เจอกับผลไม้ของเรานะครับผมเยอะแยะเลย เห็ดด้วยนะครับผม ตรงนี้นะเหมือนจะไม่มี copper drop เอ้ยมีสิมีสิ มีตรงมุมนี้นะผม copper ใช่บางทีก็จะมีตรงมุมนี้นะครับผม copper drop แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีผลไม้ drop ด้วยนะ เราก็เดินตรงขึ้นมาเลยนะผมก็จะเจอผลไม้ drop ตรงใต้ต้นเห็ดยักษ์ตรงนี้นะครับผม ก็เก็บให้หมดนะฮะ แล้วก็เข้ามาข้างในตรงนี้ให้ได้ นี่ครับผมมันจะมีทางเข้าอยู่ ตรงนี้มุมนี้จะมี drop ตลอดเลยนะครับผมอุ้ยเราเจอดอกไม้ด้วยเห็นไหม แสดงว่าดอกไม้มันผลัดมา drop ข้างในนี้แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตลอดเลยนะครับผมเนี่ยสองฝั่งเนี้ยจะมีผลไม้ตลอดเลยนะฮะพยายามเข้ามาดูเช็คกันให้ดีนะครับผม เข้ามาเก็บอันนี้ก่อนอุ้ยไม่พอเนี่ยผมเรามีแค่ energy แค่2กระปุกก็สามารถตะลุย เหมืองได้แล้วนะครับผมไม่ใช่เหมืองสิ เห็ดป่าเห็ดนะครับผม นี่ก็ได้ของมาละ เราก็วิ่งออกมานะครับผม วิ่งมาทางด้านนี้เลยนะฮะหาทางเข้าให้ได้นะผมเจาะให้มันเจาะทีเดียวพอนะครับผมอย่าไปเจาะหลายที อย่างนี้เจาะปุ๊บเห็นไหม เข้าจบครับผมหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เจาะนะลองหามุมดีๆนะผมแล้วก็ตรงนี้จะมีผลไม้เอ้ยไม่ใช่ผลไม้เห็ดหนึ่งอันนะผมตรงนี้ ตลอดเหมือนกัน ข้างในนี้ก็มีตลอดเหมือนกันนะผมเว้นแต่จะเป็นเห็ดอะไรหรือเปล่าถ้าเป็นเห็ดไม่ดีนะครับอย่างเช่นเห็ดอันนี้นะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะผมก็ไม่ต้องเข้าไปเก็บก็ได้นะผมตรงนี้ก็จะมีกล่อง drop นะ แต่นี้ไม่มีนะครับผม นี่ก็เก็บโอ้หมดแล้วนะครับผม นี่ผมง่ายๆผมฟาร์มแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถทำเงินให้กับเราได้แล้วนะครับผม สำหรับสายฟรีนะครับผมนี่ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งผลไม้มานะครับผมถ้าโชคดีก็จะได้ copper มาด้วยนะครับผมเราก็สามารถเอา copper ไปแปรรูปเป็นขวานหรืออะไรเงี้ยเอาไปขายใน Market Land ได้นะหรือเอาไปขายกับ P2P ก็ได้นะผมอย่างเช่นหนังกระรอกอย่างนี้นะครับผมก็สามารถเอาไปขายได้ copper ก็ขายได้เหมือนกันนะครับผมว่าเขาจะเอาไป craft เป็น คิวบิตนะครับผมคิวบิตแสงกับคิวบิตมืดเนาะต้องใช้นะผมก็สามารถขาย P2P ได้ก็ แนะนำนะผมระวังด้วยนะผมสำหรับการขาย P2P นะครับผมเช็คกันให้ดีๆนะครับก่อนที่จะเสียเงินนะ หรือก่อนที่เราจะเสียของของเราไปนะครับผมแบบฟรีๆนะครับผม ว่าการโกงกันเนี่ยก็มีเกิดขึ้นได้เยอะแยะเลยนะสำหรับการ เอาไปเทรดแบบ P2P นะครับเนี่ยครับเราก็ออกไปได้ ออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะว่าผมเล่นแค่ Morning Moon เกมเดียวหรอ ก็ตอนนี้ก็รอแค่ Morning Moon เอ้ยไม่ใช่รอแค่ Morning Moon ดิเล่นแค่ Morning Moon เกมเดียวนะครับผม ก็รอเป็นเกม3ก๊กนะผมแล้วก็เกม ในส่วนของเกมเศรษฐีด้วยนะผมที่จะเปิดใหม่นะเดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับผมแล้วก็มาอธิบายวิธีการเล่นหรืออะไรอย่างนี้นะมา guideline ให้ก่อนเพื่อนเลยนะจะรีบมาทำคลิปให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยกับ Morning Moon Village นะครับผมก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับผมที่อยากรู้นะครับผมเทคนิคการเล่นของผมหรือยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็ถอนไปแล้วนะผมถอนไปตอนกี่ LUMI วะ12 LUMI มั้งครับผมถอนออกมา ใช้นะครับผมก็ได้ประมาณ400กว่าบาทนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมวิธีการถอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผม รอถึง10 LUMI อีกก่อนนะครับผม <laughs> โอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ